สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาที่ คาเฟ่ ปลาคาร์ฟนะครับ เป็นคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อย่านพัทยานะครับ ซึ่งจะมีปลาคาร์ฟเยอะมากนะครับ วันนี้เรามากัน 4 คนพ่อแม่ลูกแล้วก็คุณย่านะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบร้านนะครับ จะเป็น ร้านที่มีความร่มรื่นมากนะครับ เพราะ ที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ จะอยู่ติดกับบ่อปลาคาร์ฟเลยนะครับ ซึ่งปลาคาร์ฟนี่เยอะมากครับ แต่วันที่เรามานี้ เขางดให้อาหารนะครับ ก็เลย ไม่ได้เห็นปลาคาร์ฟ กินอาหารแบบเนืองแน่นนะครับ เสียโอกาสไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้ชมปลาคาร์ฟที่มาลอยให้เราเห็นกันเยอะแยะอยู่นะครับ ที่นั่งรับประทานอาหารครับ เขามีความร่มรื่นมากนะครับ ส่วนอาหารก็อร่อยนะครับ รสชาติดี ถูกปากนะครับ ถูกปากถูกคอของทุกๆคน ของเราก็ ชอบแบบไหนก็สั่งได้นะครับ คือเราเน้นหวานไม่เน้นหวานเราสามารถ สั่งได้นะครับ นี่ครับลูกสาวนั่งเล่นกับปลาเพลินไปเลยนะครับ ร้านแห่งนี้นะครับจะอยู่บริเวณแยกหนองปลาไหลนะครับ ก่อนเข้า พัทยานะครับ มุมมองถ่ายรูปมุมถ่ายรูปนะครับ ก็จะมีเยอะนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็เดินถ่ายรูปเพลินเลยนะครับ วันที่เรามานี้ แดดค่อนข้างแรงนะครับ ภรรยานี่พกร่มตลอดเลยนะครับ แต่มันเป็น บรรยากาศที่สดชื่นนะครับ คือ อยู่กับธรรมชาตินะครับ มีความ สวยงามตามธรรมชาตินะครับ ร้านก็ตกแต่งได้สวยงามครับ เหมาะกับการ มาถ่ายรูปเก็บความทรงจำนะครับ ใคร ไปเที่ยวพัทยานะครับ ก่อนเข้าพัทยาก็แวะได้นะครับ คาเฟ่แห่งนี้นะครับ ป้าบุญคาเฟ่นะครับ แวะถ่ายรูปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับผม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับ ครับผมขอบคุณครับ